โดยสรุปแล้วนะคะ เรื่องนี้เรื่องของกระบวนการยุติธรรมยังคงเป็นสิ่งที่รัฐบาลคงจะถูกทวงถามกันไป เพื่อมองเห็นสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้ว่าจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ วิเคราะห์กันเพิ่มเติมกับรองศาสตราจารย์เอกรินทร์ ต่วนสิริคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพรวดีกับคุณธีรชาตาครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของคดีตากใบค่ะครั้งนี้วันนี้อาจารย์คิดว่าปาฏิหาริย์เข้าข้างใครคะ
เอ่อผมเอ่อคิดว่าอย่างนี้นะครับก็คือคงจะ หลายๆท่านก็คงได้คุยและประเมินกันแล้วว่าวันนี้ก็คงเป็นวันสุดท้ายแล้วก็คงไม่มีจำเลยหรือผู้ต้องหาเนี่ยเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรม
ค่ะ
นะครับผมก็คิดว่า อยากจะชี้ชวนให้มองไปข้างหน้าหลังจาก ยี่สิบสี่นาฬิกาวันนี้เราจะทำอย่างไรกันได้บ้างในสังคมไทยผมผมคิดว่า
ค่ะ
เป็นเรื่องที่เราต้องขบคิดกันไปข้างหน้าหลายๆท่านก็เสนอนะครับในหลายๆมิติ
ค่ะ
เช่นกันเดี๋ยวนี้นะฮะเดี๋ยวผมก็จะไปเจอ ญาติเขาจะมีการทำบุญนะครับที่ปัตตานีแล้วผมจะไปร่วมกับเขาด้วยแล้วก็อยากจะพูดคุยกับเขาแล้วก็อยากจะสื่อสารกับสังคมไทยว่าเราควรจะมองเรื่องภาคใต้อย่างไรต่อหลังจากนี้ครับผมครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ อาจารย์เมื่อวานเนี่ยนายกแพทองธารก็มีการพูดแสดงความเสียใจ แล้วก็พูดขอโทษขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็บอกว่าในเรื่องของการจะออกพรก.เพื่อที่จะขยายอายุความเฉพาะกรณีเนี้ยมันคงทำไม่ได้แน่ๆแล้ว อาจารย์มองว่าคำเสียใจคำขอโทษของนายกแพทองธาร กับการที่เราไม่สามารถจะยืดอายุคดีความได้เนี่ยมันเพียงพอที่จะทำให้ญาติเขาทำใจได้หรือไม่คะ
ผมคิดว่าเรื่องที่หนึ่งนะครับในทาง ทางสาธารณะแล้วก็ต้องยอมรับว่าการที่นายกออกมาพูดคำขอโทษเนี่ยผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ดี สำหรับผู้นำทางการเมืองและก็ในพื้นที่สาธารณะนะครับมันหมายความว่าเป็นการอยู่เคียงข้างนะครับแล้วก็ กับคนที่เป็นเหยื่อแล้วก็ได้พูดถึงตั้งแต่รัฐบาล ตลอดที่ผ่านมา ยี่สิบ ปีว่ามีความพยายามอะไรบ้างที่นายกได้แถลงเมื่อวานประการที่สองที่นายกได้พูดถึงที่การเอาคดีตากใบเนี่ยแล้วก็ไปปรึกษากฤษฎีกานะครับแล้วก็บอกว่าทำไม่ได้นะครับอันเนี้ยผมคิดว่าเป็นเงื่อนไขทางกฎหมายเรา
ค่ะ ค่ะ
อืม
ผมผมว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าในทางกฎหมายเนี่ยมันก็ไม่สามารถปฏิบัติได้
ค่ะค่ะ อืม
อืม
แต่ทีนี้ผมก็มองว่า ในส่วนที่จะต้องมองต่อไปในรัฐบาลเนี่ยนะครับ ส่วนญาติเนี่ยวันนี้เราก็คงจะได้เห็นเรื่องของปฏิกิริยายังไงบ้างนะครับ
อืม
แต่อยากจะชี้ให้เห็นก่อนในบทบาทของรัฐบาลเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญคือรัฐบาลเนี่ยจะต้อง ให้หลักประกัน
อืม
ปกป้องและก็ดูแล บุคคลที่เป็นญาติเหยื่อที่ออกมา ฟ้องคดี
ค่ะ
กับเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ
บุคคลเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นบุคคลที่เสี่ยงและถูกมองว่าเป็นปฏิปักษ์กับรัฐ
ค่ะ
ฉะนั้นผมคิดสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญถ้ารัฐบาลให้หลักประกันกับคนเหล่านี้
อืม
อย่างที่สองผมคิดว่า เราจะเห็นปรากฏการณ์ สามสี่ วันผมอยู่ในพื้นที่ก็จะเห็นว่ามีการจัดกิจกรรมรำลึกเรื่องตากใบครับมันก็จำนวนมากนะครับผู้คนรู้สึกว่าเรื่องตากใบเป็นเรื่องที่สำคัญฉะนั้นเองบุคคลที่ออกมาเคลื่อนไหวหรือเป็นแกนนำหรือว่าพูดในเรื่องของประเด็นตากใบจัดวงเสวนาปั่นจักรยานใดๆก็ตาม
ค่ะ อืม
อืม
ที่ ผมคิดว่าบุคคลเหล่านี้เขาใช้พื้นที่สันติวิธีในการที่จะส่งเสียงในการที่จะบอกกล่าวว่าเขารู้สึกแบบไหนและใช้กิจกรรมแบบสร้างสรรค์แบบเนี้ยเพื่อจะ
ค่ะ
ค่ะ
ทำให้สังคมเนี่ยตระหนักว่าเรื่องแบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นอีก
อืมค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเราต้องคิดว่าเรื่องตากใบเนี่ยผมผมในฐานะที่ผมสังเกตการเรื่องนี้มาตลอดเนี่ยผมคิดว่าในมุมของผมณตอนนี้นะครับก็คือเป็นสิ่งที่ดีที่สังคมไทยเนี่ยได้ตื่นตัวแล้วก็ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ทำให้สังคมไทยเนี่ยจะมองไปข้างหน้าว่าเหตุการณ์เราจะต้องไม่เกิดขึ้นอีก
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ใดๆก็ตามกับรัฐบาลก็ต้อง พูดถึงในแง่ของว่าจะดำเนินอะไรต่อไปหลังจาก
อืม
อืม
วันนี้นะครับผมผม
ค่ะ
ค่ะ
ผมคิดว่ารัฐบาลมาตรการนะครับผมครับ
ค่ะทีนี้ค่ะอาจารย์เรื่องข้อจำกัดในทางกฎหมายเนี่ยมันมีอยู่ แต่ก็มีข้อเสนอว่าถ้าอย่างนั้นหลังจากนี้ลองใช้กลไกแบบในต่างประเทศดูไหม เช่นการตั้ง ทริบูนัล ขึ้นมาเป็นคณะกรรมการชำระสะสางเหตุการณ์ โดยเฉพาะในเหตุการณ์ที่สอง คือระหว่างการขนย้าย จนทำให้มีผู้เสียชีวิตค่ะ ในมุมมองของอาจารย์คิดว่าวิธีการนี้จะช่วยทำให้ปมปริศนาในใจของบรรดาญาติผู้สูญเสีย บรรเทาเบาบางเข้าใจในการตัดสินใจของเจ้าหน้าที่รัฐได้มากน้อยขนาดไหนคะ
ผมคิดว่าในเรื่องของกรณีเฉพาะเจาะจงในเคสตากใบนะครับแน่นอนจากตัวรายงานถ้าเราได้อ่านแล้วก็เราก็ได้ดูจากสภาพความเป็นจริงและกับเหยื่อปากคำต่างๆอย่างรอบด้านเนี่ยผมผมคิดว่าตอนนี้
ค่ะ
ความจริงที่เราได้รับเนี่ยมันมีหลายแบบด้วยกัน
ค่ะ
อืม
แบบจากญาติแบบแบบจากตัวรายงานหรือแบบเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานเองก็ตามฉะนั้นความจริงแบบเนี้ยผมคิดว่าเราต้องเอามาแบมาให้เห็นกัน
ค่ะ
โดยทุกคนสามารถพูดในมุมมองหรือจากประสบการณ์ของตัวเองได้นะครับ
ค่ะ
คนที่รอดชีวิตพันกว่าคนนะครับในช่วงเหตุการณ์แรกๆเขาต้องอยู่อย่างหวาดผวาและไม่กล้าพูดความจริงเลยตอนนั้นผมไปลงพื้นที่นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเขารู้สึกว่าสังคมไทยได้โอบอุ้มและพร้อมที่จะฟัง
ค่ะ อืม
อืม
ฉะนั้นเองคนที่รอดชีวิตก็มีส่วนที่สำคัญฉะนั้นกระบวนการในการค้นหาความจริงเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันต้องมีถ้าพูดในภาษาผมนะครับคือมันต้องมี political will มันต้องมีเจต
ค่ะ
อืม
เจตจำนงทางการเมือง
เจตนารมณ์ทางการเมือง
ค่ะ
ใช่ครับมันต้องมีเจตนารมณ์ทางการเมืองฉะนั้นเองผมอยากจะถอยอยากให้เริ่มตั้งสติหลังจากเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลก็คือผม
ค่ะ
to be fair นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมคิดว่าแก้ไขปัญหาภาคใต้ไม่สามารถเสร็จสิ้นด้วยนโยบด้วยรัฐบาลนี้ได้
อืม
อื ม
นะครับเพราะ
อืม
อืม
ปัญหามันยุ่งเหยิงมากผมคิดว่าต้องแฟร์กับทุกฝ่ายด้วยนะครับทุกฝ่ายไม่ไม่ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาแบบเบ็ดเสร็จได้แต่
ค่ะ
ผมว่าอำนาจภารกิจของรัฐบาลที่มีอยู่หรือภาคประชาสังคมที่มีอยู่เนี่ยผมว่ามันจะหาจุดเริ่มต้นร่วมกันได้อย่างเช่นกรณีถ้ารัฐบาลบอกว่าอาจจะไม่สร้างเงื่อนไขใหม่อย่างแรกก่อนเลยการไม่ละเมิดสิทธิมนุษยชนต่อผู้คนจะต้องหลังจากเนี้ยเจ้าหน้าที่การปฏิบัติการทางการทหารต่างๆจะต้องมีความโปร่งใส
อืม อืม ค่ะ
และประชาชนสามารถซักถามได้ถ้ามีการละเมิดสิทธิปิดปิดล้อมหมู่บ้านอะไรต่างๆเรื่องที่หนึ่งผมว่ามันไม่ต้องควรจะสร้างเงื่อนไขใหม่
ค่ะ
อืม
เนี่ยรัฐจะต้องมีจุดยืนแบบนี้ก่อน
ค่ะ
ค่ะ
เช่น อย่างอย่างอย่างที่ผมกล่าวไว้ว่าเงื่อนไขใหม่อย่างเช่นการไปละเมิดสิทธิการจับกุมการกฎหมายต่างๆเนี่ยรัฐรัฐบาลจะต้องกำชับแบบนี้ก่อนอย่างที่สองผมคิดว่ารัฐบาลจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพูดว่าตัวเองมีเวลาสองปีกว่าเนี่ยอยากจะทำอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
กรณีอย่างเป็นต้นนะครับผมคิดว่าเราตั้งสติกันได้แล้วก็เราก็มองร่วมกันได้และทำงานร่วมกันได้หมายความว่ายังไงเช่นรัฐบาลอาจจะพูดถึงว่าอาจจะต้องคณะตั้งคณะกรรมการหลายหลายท่านก็พูดนะฮะตั้งคณะกรรมการที่ สร้างความไว้วางใจ
ค่ะ
นะครับ ในกรณีตากใบและในกรณีอื่นๆด้วยในภาคใต้เช่นตั้งคณะกรรมการอิสระนะครับเพื่อสันติภาพก็ได้ระหว่างรัฐกับประชาชน
อืม อืม
อืม
ไม่ใช่ระหว่างรัฐกับ บี อาร์ เอ็น นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
รัฐบี
อืม
อาร์ เอ็น เนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยแต่ระหว่างรัฐประชาชนเนี่ยมันใหญ่กว่า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วมันมิติหลายมิติไม่ใช่มิติเฉพาะในเรื่องของประเด็นเรื่องตากใบอย่างเดียวแน่นอนวันนี้เรื่องตากสำคัญแต่มันมีเรื่องอื่นๆความคับข้องใจต่อนโยบายอื่นต่างๆการที่
ค่ะ อืม
เราเห็นถึงบทบาทของกลไกของรัฐต่างๆเนี่ยที่ชาวบ้านหรือว่าประชาชนในพื้นที่รู้สึกว่าต้องการจะสื่อสารแต่ไม่รู้จะสื่อสารอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
คือผมผมก็เลยอยากบอกว่าหลังจากนี้เราจะตั้งต้นด้วยมีสติด้วยกัน
ค่ะ
และก็ต้องมองภาคใต้เนี่ย
ค่ะ
ผมผมมองแบบนี้นะครับด้วยความเคารพก็คือว่าผมมองว่าถ้ารัฐบาลตั้งต้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นรัฐมันไม่ใช่เป็นผลงานของรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งแต่ถ้าตั้งต้นเนี่ยต่อไปถ้าจะมีรัฐบาลใหม่ขึ้นมาเราไม่ต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่
อืม
อืม
สามารถที่จะทำให้เรื่องภาคใต้ณวันนี้
ค่ะ
ณเป็นจุด หลังเหตุการณ์ตากใบเนี่ยครบรอบยี่สิบปีเข้าปียี่สิบเอ็ดเนี่ยเราจะเริ่มกันอย่างอย่างมีสติและอย่างมี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หลักการและไม่และต้องเรียนด้วยความเคารพและก็อย่างให้ประชาชนมีส่วนร่วมและตรวจสอบได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบบเนี้ยผมรู้สึกว่าถ้าจะมีรัฐบาลใหม่ในอนาคตก็จะได้ต่อต่อประเด็นเรื่องภาคใต้ครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ สานต่อในสิ่งที่ควรจะเริ่มต้น
ครับ
ณ วันที่จะครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีกรณีตากใบไปเลย อันนี้มันรวมถึงเรื่องของการยุติการใช้กฎหมายพิเศษต่างๆ ในพื้นที่ด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่ครับอ่าอ่าคุณพรวดีผมคิดว่าสำคัญคือตอนนี้เราต่อเรื่องของพรกกฎหมายพิเศษหรือกฎอัยการศึกสิ่งเหล่านี้มันเป็นเงื่อนไขพอมันเป็นเงื่อนไขเนี่ยต้องการรัฐบาลที่มีเจตจำนงต่อเรื่องนี้ว่าเราจะแก้ไขเรื่องแบบ
ค่ะ
ค่ะ
นี้
ค่ะ
แน่นอนหลายอย่างเราเห็นว่าในทางนิติบัญญัติเนี่ยมันต้องใช้เวลาแต่ต้องแต่แต่ต้องพูดกับรัฐบาลว่ารัฐบาลต้องตั้งสติและก็ต้องมีเจตนาทางการเมืองในการแก้ไขปัญหาภาค
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ใต้และผมก็อยากเรียนแบบนี้นะครับวันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาได้อภิปรายไหมที่ในสภาแต่มันเป็นมันมันเป็นของผู้แทนราษฎรที่จะต้องขบคิดร่วมกันน่ะมันไม่ใช่
อืมอืมค่ะค่ะ
ค่ะ
เป็นของพรรคพรรคหนึ่งฝ่ายค้านหรือรัฐบาลแต่แต่ผมอยู่ในปัตตานีเมื่อคืนผมก็ยังรู้สึกว่าจะเกิดเหตุอะไรไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ
เออ
กลางคืนผมด้วยความเคารพทุกคนอยู่ที่นี่ก็รู้สึกหวาดระแวงและเราก็ต้องการคำตอบจากรัฐบาลผมอยู่ที่นี่ผมรู้สึกได้เลยว่าตอนนี้สถานการณ์เราก็ต้องหวาดระแวงหรือว่าต้องระวัง
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะอาจารย์
จะมีการ หรือไม่อย่างไรนะครับผม
ได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะถามไปที่คุณรอมฎอนให้นะคะ กับบรรยากาศในสภาวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ
ในสภา
มีโอกาสคงได้พูดคุยกันอีกสวัสดี
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ